ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ครับ นี่ถ้าเป็นคันอื่นน่าจะจอดนะสำหรับรุ่น 360
ตั้งหลับไม่บ้างเกี่ยวไม่ตรง
จมครับ ตัวลูกจม คันนี้นี่บอกเลยว่า number one ของประเทศเลยนะครับคันนี้ ทั้งตัวลูกทั้งตัวแม่สี งานสุนชัยบวกกับช่างสมชายเทอร์โบระดับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ ผลงานฝีมือเพ้นสีช่างออฟอีก รวมกันหมดนี่คือ ออกมากลมๆว่าโคตรหล่อเลยครับ สุดเลย เดี๋ยวจมอีกไปทางนั้นนะ คิด ย่ำรอยเดิมเลยครับ พี่เต้นี่ฝีมือถอยเซียนนะครับ ไม่ใช่ไม่เซียน แต่ว่ารถมันหนัก
ปูรักแท้เข้าไปได้ป่ะ ปูได้ป่ะ เนี่ยมันนี้
อันนี้แมคโครสิงหนาถครับ อันนี้ก็เพ้นลายข้างเป็นคุณพลอยนะครับ เจ้าของรถ พลอยชนกครับผม สวยจริงๆนะคันนี้ ผมเห็นนี่ผมโคตรชอบเลยครับ มิชลินแท้คานไฟมิชลิน ข้างบนหลังคาอีก3ตัวนะครับ บังฝุ่นคันนี้นี่อลังการเลยครับ ชอบมากเลยนะ สุดเลยครับ คนขับก็ฝีมือดีนะ คนขับระดับฝีมืออยู่ครับ โหผ่านไปแป๊บเดียวใกล้เต็มแล้วนะพี่
รถมาลุมนี่กันหมด
<laughs> แป๊บเดียวครับ เยอะเลยนะ แต่หน้างานนี้ก็ใหญ่สุดยอดเหมือนกัน อิซูซุครับ แล้วก็มีอะไรสติ๊กเกอร์อะไรภาษาจีน น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับสติ๊กเกอร์เนี้ย หล่อจริงๆครับคันนี้ เห็นแล้วอยากได้เลยครับ เมื่อไหร่วาสนาเราจะมีสักคันหนึ่งอะ ลาย paint เขาก็สีครับ สีเรื่องสีไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สุดอยู่แล้วครับ บ้านพลอยชนก คิดเองนะ คานไฟเนี่ยครับ เนียบๆเลยนะ ที่สมชายเขาเจาะตรงนี้ ต่อไฟด้วยนะ ต่อไฟด้วย สุดเลยครับ อันนี้ก็เป็นลายเรือสำเภา กลางทะเลทราย คนขับ เอ้ย เจ้าของรถหัวศิลป์มากเลยครับ ลายลวดลายศิลปะ เด็ดสุดๆ นี่นะครับ โฮอะไรอ่ะพลอยไพบูลย์ พลอยไพบูลย์นี่ก็ชื่อเจ้าของรถนะครับ สองคน แล้วก็ช่างออฟอู่สุนชัยนครปฐม จัดให้ซะเต็มลำเลยนะคันนี้ สุดเลย พอมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ สวยสุด รอลงตัว แต่ว่ารถก็วิ่งงานนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะ กลางคืนเขาวิ่งหินนะครับ ทีมนี้ อุโมงค์นี่ใหญ่เบ้อเลยครับหม้อหลายนิ้วหม้อน่าจะ26 นิ้วได้อะผมตีคร่าวๆนะ ใหญ่กว่า25ใหญ่กว่า20กว่านิ้ว เนี่ยครับ หน้าจิก้าครับ พลอยชนกครับผม FC คันนี้เยอะมากเลยนะครับ ล้นหลามมากเลย FC คันนี้ สวยครับคันนี้เด็ดมากๆ มิชลินแท้3ตัวโคตรเท่เลยครับนะ ขับไปทางไหนมีแต่คนมองใครๆก็ชอบ อันนี้รถเสี่ยเอครับ โชคจิตชอุ่ม เสี่ยเปา มาวินาทีนี้ดูแมคโครโกยก่อนครับ หน้างานนี้ก็สุดยอดเลยนะ หลายไร่เลยครับ แต่เดี๋ยวก็มีหน้างานของคนรู้จักของเรานะครับ เจนุชครับผม เดี๋ยวมีครับ หลายสิบไร่เหมือนกัน เนี่ยครับ หล่อมาก ชอบลายสีลายสันมากเลย โคตรเท่ครับ อันนี้แมคโครโกยเข้าไป แล้วก็น่าจะเทข้างในเลยนะครับ อันนี้ทางทำทางก่อนทางมันนุ่มนิ่ม เพราะว่าฝนมันตกนะ แล้วก็เป็นทรายนะครับ ทางตรงนี้เป็นทราย นี่คนขับต้องรักษารถดีแค่ไหนครับเนี่ย ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าคนขับรักษารถดีมาก ถ้าไม่รักษาดีจริงไม่รักรถจริงนะ จะไม่ได้แบบนี้ครับถึงจะเป็นรถใหม่รถเก่าก็เถอะนะ คันเก่าของเขาสีม่วงนี่ก็ถือว่ายังใหม่เลยครับ สวยป้ายแดงเลยนะ นี่ครับข้างนอกดินแหลกข้างในดินดำ นี่มาทันพอดีเนี่ยเรามาเกือบเฉียดเขาเกือบลงครับพอดีติดก็เลยแสดงว่าเรามีดวงนะเนี่ย <laughs> ยังพอมีบุญอยู่ครับ สวยมากเลยครับนิ่มๆเลยนะคันนี้ อันนี้ให้แมคโครย่ำเลยครับย่ำทางก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้ remap ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่า map กับใครนะ แต่เสียงนี้คือ remap แน่นอนครับ นี่สีเหลืองโอ้โห เหลืองแบบ เหลืองมะม่วงสุก สีโคตรเด็ดเลยครับคันนี้ ลงตัวมากเลย ถอยเลยถอยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว มันยุบนะครับ เอายุบ ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โห เอาเลยครับต้องดันเข้าไปเลยนะ ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ครับ นี่ถ้าเป็นคันอื่นน่าจะจอดนะสำหรับรุ่น360ไม่ได้เลยครับดินต้องให้แมคโครไอ้นั่นเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ทีมกู้ภัยทีมกู้ชีพมาแล้วครับ SK 200ครับ มารอบนี้น่าจะได้นะครับ แมคโครนี่ย่ำให้3รอบเลยนะครับ เอาให้ชัวร์เลยครับแมคโครนะ คนขับแมคโครแจ๋วอยู่ครับ ให้สัญญาณละ แหลกก็น่าจะนิ่มครับเพราะว่าฝนตกนะ ถอยเข้าไปทะลึกเลยนะ น่าจะไปนู่นเลยหรือเปล่า นี่ครับตรงนี้ นี่ครับลายโอ้เป็นลายอะไรอะนะ สวยจัดเลยครับ รูปเพ้นของเอแผงหน้านะ คันนี้นี่สุดจริงครับทั้งรอบคันเลยนะทั้งคันนี้เขาเอาเต็มเลยนะ ตบท้ายไปเทครับ